ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นวัฒนธรรมอยู่ในสายเลือด เพราะมันสอนกันอยู่ตำตาอยู่เสมอ อนิจจังทุกขังอนัตตานะ เขาพูดอย่างนั้น หมายความว่าเขาก็สอนกันไม่ให้ไป ยึดถือกับมันให้มากนักให้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปตามเรื่องของมันอย่าไปนั่งร้องไห้อยู่ หรืออย่าไปนั่งโกรธอยู่หรืออย่าไปนั่งเศร้าอยู่อย่าไปนั่งกลัวอยู่ คนโบราณเขาจึงมี การฆ่าตัวตายน้อยกว่าคนสมัยนี้ โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวสมัยนี้มันสูญผันมัน ไม่มีธรรมะในสายเลือด เหลืออยู่ มากเหมือนคนโบราณ สติสัมปชัญญะหรือความสติปัญญาอะไรที่จะเอาชนะ อารมณ์เหล่านี้มันไม่พอ ยิ่งอ่านหนังสือพิมพ์ยุคนี้ก็แสดงเลยยิ่ง น่าเวทนาสงสาร นั่นคือสิ่ง นั่นไม่ควรจะถึงกับฆ่าตัวตาย ก็ฆ่าตัวตายกันได้ง่ายๆ ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวสมัยก่อนนะมันก็ จะหัวเราะเยาะได้ซ้ำไป แล้วทำไมคนสมัยนี้เรียนมากกลับหัวเราะเยาะไม่ได้ กลับมีเรื่องฆ่าตัวตาย อาจารย์สาว ยิ่งอาจารย์ หนุ่มตายหรืออาจารย์แก่ตาย ซึ่งมันมากขึ้นมากขึ้น ทำไมจึงมีความโง่มากถึงขนาดที่ว่านี่คือเรื่องทั้งหมด นี่คือเรื่องสูงสุดในชีวิตไม่ได้แล้วก็ต้อง ตายเสียดีกว่า ทำไมโง่กันถึงขนาดนี้ ถึงสมัยก่อนเขาไม่เคยโง่กันถึงขนาดนี้ เขารู้จักเห็นเป็นเรื่องธรรมดาหรือเป็นเรื่องเล่นเล่นไปเสียก็มี หัวเราะเยาะได้ไปเสียก็มี ลองคิดดู การศึกษาเจริญไปแต่ในทางอื่น ไม่เจริญมาในทางของธรรมะ จะดับความทุกข์ มันจึงยิ่งมีความทุกข์ ชนิดที่ แปลกแปลกแปลกออกไป จากที่เคยมีมาแต่ก่อน เพื่อมีอารมณ์แปลกๆขึ้นมาในยุคนี้ ความคิดความนึกก็เปลี่ยนไปความยึดมั่นถือมั่นก็เปลี่ยนไป แต่ว่ามันก็ไม่เปลี่ยนไปไหน ได้มากมายก็นอกจากจะไปมีความทุกข์ แต่ก็แปลกตรงที่ว่าที่เขาไม่เคยเป็นทุกข์มันก็มาเป็นทุกข์ ที่ไม่ควรจะเป็นทุกข์มันก็ไปโง่ว่าเป็นทุกข์นี่มันมากขึ้น นี่เราอย่าได้ไปรวมอยู่ในพวกนั้นเลย ควรจะ รวมอยู่ใน บุคคล ประเภทที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้จริงมันก็ที่คุณพูด เมื่อวันบวช เอสาหังพันเตสุจีระปรินิพุตัมปีตังพระวันตังมังคชามิเนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นความจริง การพูดนี่เป็นพูดจริงแล้วก็จะดีมาก ส่วนเราสมัคร ปลีกตัวมาเป็นสาวก ของพระพุทธเจ้า เราจะไม่ไปรวมอยู่ในพวกคนโง่ โง่มากถึงขนาดที่เราอะไรก็อึดอัดขัดใจหมดยินดียินร้ายยินดียินร้ายยินดียินร้ายอยู่แต่อย่างนั้น นี่ก็เรียกว่าดี หรือมีโชคดี ที่ได้เข้ามา ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเสียแต่เนิ่นๆอย่างนี้ คงจะมีประโยชน์ การบวช การมีประเพณีให้คนหนุ่มบวชนี่จะต้องมีประโยชน์ ถ้าเขารู้จัก ทำให้มันจริง ไม่ต้องรอต่อเฒ่าต่อแก่ผ่านโลกไปแล้วจึงจะไปบวช นั่นมันประโยชน์อย่างอื่นเป็นประโยชน์ที่สูงขึ้นไปอีก เดี๋ยวนี้มัน เป็นคนหนุ่มยังจะต้องเผชิญโลกเผชิญชีวิตแล้วแต่จะเรียก ก็จะมีอะไรเป็นเครื่องรับประกันว่า จะมีความทุกข์น้อยหรือไม่มีความทุกข์ ถ้ามีความทุกข์ก็สามารถมันก็กล่าวได้ว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ อย่าไป เข้าใจให้มันเขวไปทางอื่น ถ้าเกิดความทุกข์ขึ้นแล้วก็ต้องถือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้พ่ายแพ้อะไรก็ได้ พ่ายแพ้อารมณ์ก็ได้พ่ายแพ้กิเลสก็ได้หรือพ่ายแพ้ คนด้วยกันก็ได้ที่เป็นคู่แข่งขันเป็นคู่อะไรก็ตามใจมันเป็นการพ่ายแพ้หมด ถ้าความทุกข์ได้เกิดขึ้น เราจะต้อง มีโชคดี คือได้รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ ไม่เป็นผู้พ่ายแพ้ ถ้าได้อย่างนี้ต่างหากจึงจะเรียกว่าการได้มาเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าเป็นโชคดี หรือเป็นลาภอันประเสริฐเลยนะแต่เขาจะพูดกัน ถ้าไม่ได้อย่างนี้การได้มาเป็นได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่คือบาปกรรมหรือ โชคร้ายอะไรมากกว่า นั้นในระหว่างที่เราบวชเข้ามา เราต้องได้เรียนรู้สิ่งที่จำเป็น สำหรับเรานะพูดอย่างสมมติก็สำหรับเรานะ หรือจะพูดกลางๆว่าสำหรับมนุษย์ จะต้องรู้ต้องได้สิ่งที่จำเป็นที่มนุษย์จะต้องมีหรือมนุษย์จะต้องรู้ มันเหมือนกันไอ้รู้นั่นก็คือมีมีนี่ก็คือรู้สำหรับธรรมะนี่มันมีความหมายอย่างนั้น เพราะรู้นะหมายถึงรู้จักธรรมะที่มีอยู่ในเราจะไปรู้ธรรมะที่ในหนังสือนั่นไม่ได้ ต้องรู้ธรรมะที่มีอยู่ในเรา เดี๋ยวนี้เรามีแต่ธรรมะในหนังสือก็เลยไม่มีธรรมะ ที่แท้จริงในตัวเรา อย่าให้ธรรมะอยู่แต่ในหนังสือหรืออยู่แต่ในสมุดโน้ต ให้อยู่ที่สติปัญญาที่เจริญงอกงามยิ่งขึ้นทุกทียิ่งขึ้นทุกที ทุกวันทุกวันที่เรามาบวช ครั้งแรกมันคงจะสลัวสลัวอยู่มากไม่รู้อะไรคือธรรมะอยู่กันที่ตรงไหนดีอย่างไรนี่ แต่ถ้าว่าตั้งอกตั้งใจ สังเกตศึกษา ก็ค่อยๆรู้ขึ้นเป็นแน่นอน จนกระทั่งรู้ชัดลงไปว่าไอ้ธรรมะนี่จำเป็นแน่ จำเป็นสำหรับคนที่มีชีวิต อยู่แล้วไม่ต้องการความทุกข์ มันธรรมะมันจึงมีความจำเป็นยิ่งกว่าสิ่งใด มันป้องกันความทุกข์หรือ กำจัดความทุกข์ได้ ถ้าเรามีเงินเมื่อมีความทุกข์ <laughs> ก็ไม่มีความหมาย เรามีทรัพย์สมบัติ อำนาจวาสนาอะไรก็ตาม ถ้ามีความทุกข์มันก็ไม่มีความหมาย ให้ได้คู่ครองที่ดีวิเศษอย่างไรถ้ามันมีความทุกข์มันก็ไม่มีความหมาย แล้วค่อยรู้ไว้เถิดว่าการที่เขาไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้โดยผิดวิธีนั้นจะต้องมีความทุกข์ จะไปเกี่ยวข้องกับเงิน กับทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนา กับบุตรภรรยาอะไรก็ตามถ้าผิดวิธีจะต้องมีความทุกข์ ขนาดเป็นบ้าไปพักหนึ่ง ไม่จะไม่บ้าตลอดกาล มันก็คือบ้านั่นเอง แล้วก็มีความทุกข์ ไปพักหนึ่ง